สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวน่ารักน่ารักจาก AHYEON ที่มีต่อแฟนคลับนั่นเองนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ย AHYEON ก็มอบข้อความเขียนจดหมายเนี่ยให้กับแฟนคลับนะครับเพื่อขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดแล้วก็คำอวยพรต่างๆที่แฟนๆนั้นเนี่ยให้มาแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้วันเกิดปีนี้ของ AHYEON นั้นเป็นอีกหนึ่งปีที่น่าจดจำและมีความสุขมากๆเลย ซึ่งในวันเกิดของ AHYEON ที่ผ่านมานั้นนะครับ นอกจากแฟนๆจะเข้าไปอวยพรวันเกิดเนี่ยใน ไอ จี ของ BABYMONSTER แล้ว ทางบ้านบาจีนนะครับก็ได้มีการส่งของขวัญมาให้ด้วย นี่ขนาดยังไม่ได้เดบิวต์นะครับ แต่ว่าบ้านบาเนี่ยก็จัดใหญ่จัดโตให้เลย ในของขวัญนั้นเนี่ยก็จะมีจดหมายของแฟนๆที่เขียนมาให้กับ AHYEON ด้วยนะครับ ก็เป็นทั้งคำอวยพร แล้วก็ข้อความบอกรักให้กำลังใจต่างๆมากมายเลย แถมยังมีต่างหูด้วยเครื่องประดับต่างๆนะครับ แถมเป็นต่างหูของ Pandora ซึ่งถือว่าเป็นของขวัญที่พิเศษมากๆเลยสำหรับ AHYEON นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อได้รับของขวัญมาแบบนี้ AHYEON ก็เลยมอบกลับไปด้วยคำขอบคุณเขียนจดหมายให้กับแฟนๆนะครับข้อความเขียนเองด้วยลายมือเป็นภาษาเกาหลีไปเลย และก็ยังมีภาษาจีนด้วยนะครับ AHYEON นั้นเป็นคนที่เก่งด้านภาษาอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่จะเขียนทั้งภาษาเกาหลีและก็ภาษาจีนนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย ข้อความเนี่ยก็บอกไว้ประมาณว่า สวัสดีทุกคน นี่ AHYEON เอง หนูได้รับจดหมายที่มีค่ามากๆ และของขวัญต่างๆจากทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแฟนๆส่งมาให้ผ่านทางเครื่องบิน หนูได้รับทุกอย่างหมดแล้วในวันเกิดที่ผ่านมา มันมีค่าและล้ำค่าสุดๆ คุณค่าของของขวัญทุกชิ้นนั้นมันอธิบายมาเป็นคำพูดไม่ได้เลย เมื่อเห็นว่าวันนี้ได้รับของขวัญที่พิเศษที่สุดในวันเกิดที่มีความสุข ทำให้คิดว่าเวลาที่หนูนั้นจะต้องลงทุนและทำงานอย่างหนักขึ้นไปอีกเพื่อไม่ให้มันสูญเปล่า แถมยังบอกต่อด้วยว่าทุกอย่างนั้นยังคงต้องใช้เวลาสำหรับการตัดสินใจ แต่ยังหวังว่าจะได้พบกับทุกคนอีกครั้งในเร็วๆนี้ พร้อมกับข่าวดีที่จะมาบอกกับแฟนๆ AHYEON ก็ยังคงยืนยันนะครับว่าจะทำงานให้หนักขึ้นไปโดยที่คิดว่าทุกนาทีและทุกวินาทีนั้นมันมีคุณค่ามากๆ ขอบคุณทุกคนและขอบคุณอีกครั้งสำหรับความรักที่ทุกคนมอบให้กับหนูหรือว่ามอบให้กับ AHYEON นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข้อความในจดหมายของ AHYEON ที่ส่งถึงแฟนคลับทุกคนเลยที่รักแล้วก็สนับสนุน AHYEON มาโดยตลอดนะครับ แถมยังมีการบอกใบ้อะไรบางอย่างไปด้วยว่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ พร้อมกับจะกลับมาเจอกับทุกคนด้วย หรือว่าการเดบิวต์นั้นจะใกล้เข้ามาในเร็วๆนี้แล้ว อันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยแม่จีน พ่อจีน หรือว่าแฟนๆของ AHYEON ทุกคนนั้นเนี่ยรักและเอ็นดูกันหนักมากๆ ยิ่งมาเจอความน่ารักใส่ใจแฟนคลับแบบนี้ก็ยิ่งหลงรักไปอีกนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับ AHYEON นั้นก็อย่าลืมมาพูดถึงความน่ารักนี้ของน้องกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง